สวัสดีครับครรคิตคนภูเวียงครับพี่น้อง พ้อกันครับพี่น้องพ้อกัน อยู่ขอนแก่นครับ มื้อนี้มาบ้านพี่น้อง มาเฮ็ดธุระ มาเฮ็ดธุระก็เลยมาสบจังหวะ ผู้เฒ่าไอ้ สีอ่าเกี่ยวข้าวพี่น้องเกี่ยวข้าวพอดี นะครับก็เลยได้มาตาก ตากซอยผู้เฒ่าพี่น้อง สบจังหวะพอดี ช่วงจังหวะเพิ่นเกี่ยวข้าวพอดีครับ นี่พี่น้อง กำลัง ตาก ตากเดินบ้านเสียเจ้ย นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเกี่ยวข้าวพี่น้อง กำลังตากทางผุนครับ ต่างคนต่างตากเป่าน้ำแดดพี่น้อง ถ้าเป็นรถเกี่ยวครับ รถเกี่ยวทางผุน ตากเขาครับผม
เอาไปกวาดนะคะแต่ว่า
ครับพี่น้อง เป็น วิถีชีวิตลูกชาวนาครับ บ่แล้งแต่ละปีบ่แล้ง กับน้ำท่วม
เอ้า
ใครอยู่ครับปีนี้ น้ำมันลดเร็วครับ
เฮ็ด
ฮะ
เอาไปใส่ปลา
โบ ปลาขวัญพี่น้องพ่อปลาเดี๋ยวไปเบิ่งปลาขวัญพี่น้อง อันนี้เป็นเฮี้ยนเดินเฮี้ยนเสียเจ้ยครับเฮี้ยนเสียเจ้ย
เออไปเดี๋ยวไป
กำลังเฮ็ดพี่น้องกำลังตีฝ้า เดี๋ยวไปเอาปลาขวัญพี่น้อง
นั่นผู้ท้ายเทน้ำออก
พูด ปลาเราเอิ้นมาเอาปลาขวัญ ตัวใหญ่วะ แม่ ให้เราเอิ้นเอาปลาขวัญ ไปปูไว้ใส่เบ็ดปลาครับเบ็ดปลาคอ น้อง บืนลงตาเบิดแล้วบ่ แม่แล้วได้ปลาเพี้ยนไปแล้ว ครับพี่น้อง รถเกี่ยวเพิ่นก็เกี่ยวไปเรื่อยโอ้ยหนาม หนามมันจะหลับ เบิ่งมีปลาขอนบ่ ต้องเก็บกระปูน้ำพี่น้องเก็บกระปูไป ใส่ปลาคอ ใส่น้ำห่วยครับเนี่ยกระปูน้อย <laughs> พี่น้อง กระปูน้อย ใส่ปลาคอน้ำห่วย มีโตบุนี่ครับเนี่ยปีนี้ปลาไม่ค่อยไหลพี่น้องน้ำห่วยก็ได้ เพราะว่าน้ำมันพึ่งมา เดี๋ยวผมมีเก็บปูไปเรื่อยๆพี่น้อง เก็บเกี่ยวบรรยากาศครับเดี๋ยวโดนมาสบจังหวะเถื่อ ล้างกินกันพี่น้องล้างขากันครับล้างขี้ตมกัน <laughs> ได้ปลาคอหน่อยตัวหนึ่งพี่น้อง เอาไปตื้มกันกับปลากระเพียนปลาตะเพียนครับ แม่เราขึ้นไปแล้ว ครับปู ปลาเข็งหน่อยก็ปล่อยปล่อยลงสา ปลาบืนลงสาหมดแล้วครับพี่น้องปลาบืนลงสานี่เบิดแล้วนะ กระปูไว้แต่ใส่เบ็ดครับนะ ได้ มาหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวจังไหนค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวล้างขากัน สาน้ำน้ำเลือขนาดด้วยพี่น้อง สาใส่เบ็ดต้มดี สาน้ำเลิกขนาดพี่น้อง ไปพ่อกันอยู่บ้านพี่น้องในบ้านครับพี่น้องบรรยากาศทงไห้ทงหน้า เขาเจ้า ตากเขาเบิดแล้วครับนะ
ไม่มีสัญญาณขึ้นเลยอ่ะไม่มีไอไอคอนอะไรขึ้นมาเลยปกติมันก็จะมีขีดสามขีดสี่ขีดใช่ไหม
เกี่ยวเขาเบิดแล้ว ครับ เดี๋ยวจะ เลี้ยงงัวใส่แล้วบัดนี้
วันนี้มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
นี่ครับเมื่อกี้ไปหาปลาขอนครับแม่แล้ว
ก็คือเมื่อเช้าก็ใช้ได้ปกติพอเขาปิดเครื่องไว้สักพักเขามาเปิดใหม่
เอามาขึ้นมาก่อน นี่ครับพี่น้อง
มันก็ไม่มีอะไรขึ้นมาเลย แล้วก็เป็นเหมือนว่าขึ้นข้อความว่าไม่ได้
ปิ้งปลากระเพียน ปิ้งปลาตะเพียนพี่น้องกินข้าวเที่ยง
ว่านอนอยู่เบิดมื้อบ่ไปตามของซอยกอง
เขาก็ตากไว้ก่อนครับเนี่ย รอบเที่ยงค่อยกลับ ค่อยกลับขึ้นมาอีกกลับด้านมาเอิ้น พี่น้อง แดดดีขนาดมือเนี่ย แดดดีขนาดพี่น้อง เอาครับผม คลิปนี้ก็จะไว้สำนี้ก่อนนะครับเนาะให้เบิ่งวิถี ชีวิตของคนอีสานครับ ชาวนาครับพี่น้อง เสื้อจะได้เข่าแต่ละ เม็ดพี่น้อง ตั้งตากแดด ช่วยได้ ผ่าน ขั้นตอนแต่ละอย่างครับ ช่วยเฮ็ด เริ่มเฮ็ด แล้วก็เริ่มเกี่ยวพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนะครับมา ตากแล้วก็กรอกใส่ถุง ขึ้นเล้าพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม